สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัด 7.1 หน้าที่ 20 กันนะคะ มาดูข้อ 1 นะคะ ให้เขียนเศษส่วนนะคะ แสดงส่วนที่ระบายสีใช่ไหมคะ ข้อ 1 นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ กระดาษแผ่นนี้แบ่งออกเป็นเท่าไหร่คะ 10 ส่วนเท่าๆกันนะคะ มาดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช่ไหมคะ 10 ส่วนเท่าๆกัน จากโจทย์ เขาต้องการส่วนที่ระบายสีใช่ไหมคะ ให้นำมาเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ ทีนี้ส่วนที่ระบายสีระบายไปกี่ส่วนคะ 3 ส่วนใน 10 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ เราก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ 3 ส่วน 10 นะคะ คุณครูจะขอเขียนเป็นทศนิยมด้วยได้นะคะ ก็คือ 0.3 นะคะ ข้อ 2 นะคะ กระดาษแผ่นนี้ก็คือแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 ส่วน แล้วก็ระบาย 10 ส่วนนะคะ เอามาหมดเลยก็คือ 1 แผ่นหรือ 1 หน่วยใช่ไหมคะ มาดูแผ่นที่ 2 นะคะ แผ่นที่ 2 นี้แบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นนะคะ ส่วนที่ระบายนะคะ ระบายสีคือ 7 ส่วนใน 10 ส่วนใช่ไหมคะ คุณครูนำมาเขียนเป็นอะไรคะ เศษส่วนได้ 1 ก็คือตรงนี้นะคะ แผ่นนี้นะคะ 1 ทีนี้มาดูแผ่นที่ 2 ก็คือเศษ 7 ส่วน 10 นะคะ หรือนักเรียนจะเขียนเป็นอะไรคะ เศษเกินได้เท่าไหร่คะ เศษ 17 ส่วน 10 นะคะ แล้วเราลองเอาไปเขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่คะ 1.7 นะคะ งงไหมคะ มาดูข้อ 3 นะคะ รูปนี้นะคะ แบ่งออกเป็นเท่าไหร่คะ กี่ส่วนเท่าๆกันเอ่ย เราลองมานับดูก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือแบ่งออกเป็น 10 ส่วนนะคะ คอลัมน์แรกนะคะ คอลัมน์ที่ 2 หรือแถวที่ 2 นะคะ ก็เป็น 10 แถวที่ 3 ก็ 10 แถวที่ 4 ก็ 10 แถวที่ 5 ก็ 10 แถวที่ 6 ก็ 10 10 เพราะฉะนั้นทั้งหมดช่องเล็กๆนี้นะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วนเท่าๆกันคะ 100 ส่วนนะคะ เราลองมาดูนะคะว่าส่วนที่ระบายสีเนี่ยมีทั้งหมดกี่ส่วนคะ 10 20 30 40 50 ใช่ไหมคะ แล้วมาดูที่เหลือ 51 52 53 54 55 ก็คือส่วนที่ระบายสีก็คือ 55 ส่วนนะคะ ในเท่าไหร่คะ ใน 100 ส่วน ที่เท่าๆกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเรานำมาเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ 55 ส่วน 100 นะคะ คุณครูจะขอเขียนเป็นทศนิยมนะคะ สังเกตได้ว่าถ้าส่วน 100 นะคะ ทศนิยมจะเป็น 2 ตำแหน่งจะได้ว่า 0.55 นะคะ ข้อนี้นะคะ งงไหมคะ ไม่งงนะคะ เราไปต่อกันข้อ 2 กันเลยค่ะ ไปต่อข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 นะคะ มาดูโจทย์ข้อ 2 จงเติมตัวเลขในอะไรคะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ ให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 1 ถึงข้อ 7 เป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ นักเรียนลองย้อนกลับไปในบทเศษส่วนนะคะ มาดูว่าข้อ 1 นะคะ โจทย์เศษ 3 ส่วน 5 ส่วนเป็น 5 ใช่ไหมคะ ส่วนเป็น 5 จากโจทย์ทีนี้มาดูตรงนี้ ตรงนี้สิ่งที่ต้องการหาก็คือกรอบสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้คือเท่าไหร่นะคะ เราจะหาได้จากยังไงคะ หาได้จากตัวส่วนนะคะ เรามาดูโจทย์เป็นส่วน 5 อยากได้ส่วนเป็น 10 ก็คือเอาอะไรมาคูณคะ เอา 2 มาคูณ ข้างล่างคูณ 2 ข้างบนก็ต้องคูณ 2 เป็นเท่าไหร่คะ 3 คูณ 2 เป็น 6 ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูตัวแรกได้แล้วนะคะ เศษ 6 ส่วน 10 ทีนี้มาดูตัวที่ 2 นะคะ ส่วน 10แล้วมาเป็นส่วน 100 ส่วน 100 นะคะ ทำอะไรเอ่ย ก็ต้องมาคูณกับ 10 ข้างบนก็ต้องคูณกับอะไรเหมือนกันคะ คูณกับ 10 ได้เท่าไหร่คะ 60 งงไหมคะ มาดูข้อต่อมา จากส่วน 100 เป็นส่วนเท่าไหร่คะ ส่วน 1,000 ก็เอาอะไรมาคูณคะ เอา 10 มาคูณ ข้างบนก็ต้องคูณเลยเหมือนกันคะ คูณ 10 เป็นเท่าไหร่คะ 600 งงไหมคะ ข้อนี้งงไหม ไม่งงนะคะ คุณครูขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะไปต่อข้อ 2 นะคะ มาดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ส่วน เป็น 50 ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากให้เป็น 10 คุณครูก็จะเอาอะไรมาคูณหรือหารคะ หาร คุณครูจะเอาอะไรคะ เอา 5 มาหารใช่ไหมคะ 50 หาร 5 ได้ 10 ข้างบนก็ต้องหาร 5 ใช่ไหมคะ 10 หาร 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 ใช่ไหมคะ ที่มาดูข้อนี้ 10 ทำยังไงเอ่ยให้ได้ 100 ก็อะไรมาคูณคะ เอา 10 มาคูณ ข้างบนก็ต้องคูณอะไรเหมือนกันคะ คูณ 10 เป็นเท่าไหร่คะ 20 ใช่ไหมคะ งงไหมคะ ต่อมาส่วน 100 อยากให้เป็นส่วน 1,000 คุณครูก็เอาคูณ 10 นะคะ ข้างบนก็ต้องคูณเลยเหมือนกันคะ คูณ 10 ก็กลายเป็น 200 งงไหมคะ ไม่งงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้นะคะ จะได้เขียนข้อ 3 ได้ชัดเจน เพราะพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะคะ จากนั้นมาดูข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 เศษ 18 ส่วน 20 ส่วนเป็น 20 อยากได้ส่วนเป็น 100 คุณครูก็ต้องหาตัวมาคูณใช่ไหมคะ คูณอะไรคะ 20 คูณอะไรเอ่ยได้ 100 คูณ 5 นะคะ ข้างบนก็ต้องคูณอะไรเหมือนกันคะ คูณ 5 นักเรียนก็เอา 18 ตั้งคูณด้วย 5 คำตอบคือ 90 นะคะ ที่มาดูช่องนี้นะคะ ว่างทั้งสองช่องเลย นักเรียนอยากจะเอาตัวเลขอะไรคะ คูณเท่าไหร่ดี คูณ 10 ไหมคะ คูณ 10 ก็จะเป็น 1,000 ใช่ไหมคะ 90 คูณ 10 ก็เป็นอะไรเหมือนกันคะ 900 ใช่ไหมคะ มาดูช่องนี้แหละ คุณครูอยากจะได้ช่องนี้เป็นส่วนเป็น 10 ดังนั้นคุณครูก็จะเอาอะไรมาคูณหรือหารคะ หารนั่นเองนะคะ คุณครูจะเอา 100 มาหาร ข้างบนคุณครูก็ได้เอา 100 มาหาร คำตอบคือ เศษ 9 ส่วน 10 นะคะ ทำไมคุณครูถึงเอาส่วน 10 เพราะว่าตอนนี้เราเรียนเรื่องทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยเอา 10 นะคะ ถ้าอยากได้ 2 ก็จะเป็นส่วน 100 อยากได้ 3 ตำแหน่งก็คือเป็นส่วน 1,000 แต่โจทย์มีแล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้ส่วน 10 ยังไม่มีนะคะ คุณครูเลยเลือกที่จะเอาส่วน 10 นั่นเองนะคะ ไม่งงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบอีกครั้งนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 จากโจทย์เศษ3ส่วน4ใช่ไหมคะ เศษ3ส่วน4นะคะ ส่วนเป็น4นะคะ และอยากได้เป็นเท่าไหร่คะ 100 ก็ต้องเอาอะไรมาคูณคะ แน่นอนค่ะ 4 คูณ 25 ใช่ไหมคะ ได้ 100 ข้างบนก็ต้องคูณอะไรเหมือนกันคะ คูณ 25 เป็นเท่าไหร่คะ 25 คูณ 3 เป็น 75 นะคะ จากนั้นมาดูส่วน 100 เป็น 1,000 ก็ต้องคูณกับอะไรนั่นเองคะ คูณกับ 10 ข้างบนก็ต้องคูณอะไรคะ คูณ 10 นะคะ กลายเป็นเท่าไหร่คะ 750 นะคะ ทีนี้มาดูช่องว่างเหมือนกันเลย เราจะใส่อะไรนะคะ คุณครูขอเอาเป็นส่วนเป็น 200 สิ ส่วนเป็น 200 แสดงว่านักเรียนต้องหาตัวมาหาร คุณครูเอา 5 มาหารใช่ไหมคะ คุณครูก็ต้องเอา 5 มาหารข้างบนเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็ไปตั้งเลย 750 หาร 5 คำตอบคือเท่าไหร่คะ 150 นะคะ โจทย์ข้อนี้นักเรียนจะเอาตัวมาคูณก็ได้ หรือตัวมาหารก็ได้นะคะ แต่คุณครูเลือกทำหลายวิธีนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าหารก็ได้นะคะ มาดูข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เศษ 20 ส่วน 25 ส่วนเป็นเท่าไหร่คะ ส่วนเป็น 5 อยากได้เป็น 5 ก็คือหาตัวมาหารใช่ไหมคะ คุณครูก็เอา 5 มาหารใช่ไหมคะ 25 หาร 5 ได้ 5 ข้างบนก็ต้องหารอะไรเหมือนกันคะ หาร 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 ใช่ไหมคะ จากนั้นส่วนเป็น 5 แล้วอยากได้เป็น 10 ก็คือเอาอะไรมาคูณนั่นเอง อะไรคะ เอา 2 ข้างบนก็ต้องคูณอะไรเหมือนกันคะ คูณ 2 นะคะ 4 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 นะคะ งงไหมคะ มาดูต่อมานะคะ ส่วน 10 อยากให้ได้ส่วน 100 เอาอะไรมาคูณคะ เหมือนเดิมเลย เอา 10 มาคูณ ข้างบนก็ต้องคูณเลยเหมือนกันคะ คูณ 10 ได้เท่าไหร่คะ 80 นะคะ มาดูข้อ 6 นะคะ เศษ6ส่วน20ใช่ไหมคะ ส่วนเป็น เอาโทษนะคะ เศษ6ส่วน12นะคะ อยากให้อะไรคะ ส่วนเป็น2นะคะ จาก12ไปเป็น2แน่นอนค่ะ เราต้องหาตัวมาหารก็คือคุณครูก็เอา6นะคะ มาหารทั้งเศษและส่วน 12 หาร6ได้2 6 หาร6ก็ได้เท่าไหร่คะ 1 ใช่ไหมคะ ทีนี้ว่างอีกแล้ว2ช่อง คุณครูอยากให้เป็น 10 นะคะ ก็อะไรเอ่ย มาคูณ 2 คูณเลยคะ 2 คูณ 5 ใช่ไหมคะ ข้างบนก็ต้องคูณเลยคะ คูณด้วย 5 คำตอบก็เป็นเศษ5ส่วน10 ใช่ไหมคะ อันนี้ช่องนี้นะคะ คุณครูอยากให้ส่วนเป็น 100 นะคะ คุณครูก็อะไรมาคูณนั่นเอง เอา 10 มาคูณ เอา 10 มาคูณ ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือเป็นเท่าไหร่คะ เศษ 50 ส่วน 100 มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายเศษ8ส่วน 1,000 ใช่ไหมคะ ง่ายสุดเลย คุณครูจะเอา 10 มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ 10 มาคูณนะคะ ได้เท่าไหร่คะ คูณส่วนได้ 10,000 ใช่ไหมคะ 10,000 ใช่ไหมคะ ข้างบนคูณ 10 นะคะ คูณ 10 ได้เท่าไหร่คะ 80 ใช่ไหมคะ ข้างล่าง ข้างบนข้างล่างเป็นไงคะ โอเคแล้ว ทีมาดู ต่อมานะคะ ตรงนี้เหมือนกัน คุณครูก็จะเอาคูณ 10 ได้เป็นเท่าไหร่คะ เป็นส่วนเป็นเท่าไหร่คะ คูณ 10 เติม 0 ไป 1 ตัว ใช่ไหมคะ เป็น 100,000 ข้างบนก็เป็นอะไรคะ 100 นี่นะคะ คูณนะคะ คูณ 10 คูณ 10 ใช่ไหมคะ เศษ 800 ส่วน 100,000 นี้คุณครูก็จะคูณ 10 อีกเหมือนกัน นักเรียนอยากจะคูณหรือหารได้นะคะ แต่คุณครูให้เห็นว่าการคูณมันง่ายนะคะ เราใช้การคูณก็ได้นะคะ ข้างบนคูณกันได้เท่าไหร่คะ 8,000 ใช่ไหมคะ ข้างล่างคูณกันได้เท่าไหร่คะ 1 ล้านใช่ไหมคะ โอเค 1 ล้านนะคะ 1 ล้าน โอเคนะคะ พอเข้าใจไหมคะ ข้อ 7 นะคะ นักเรียนอยากจะหาตัวมาหารก็ได้นะคะ หรือคูณก็ได้นะคะ ถ้าคูณก็คูณตัวบนกับตัวล่างก็ต้องเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ถ้าหารก็ต้องหารตัวเดียวกัน ซึ่งต้องลงตัวด้วยนะคะ ถ้าเป็นการหาร เรามาดูแบบฝึกหัด 7.2 กันนะคะ หน้าที่ 21 นะคะ มาดู เขียนทศนิยมแสดง ข้อนี้ให้เขียนทศนิยมแล้วนะคะ เขียนทศนิยม แสดงส่วนที่ระบายสีใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูรูปแรกก่อนนะคะ รูปแรกก็คือมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ ทีนี้โจทย์ต้องการส่วนที่ระบายสี ระบายสีเท่าไหร่คะ 5 ส่วนใน 10 ส่วนใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูขอเขียนเป็นเศษส่วนได้ไหม ลองเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ5ส่วน10ใช่ไหมคะ เรานำมาเขียนเป็นทศนิยม ตัวเลขก็0จุดเท่าไหร่คะ 0.5 เขียนเป็นตัวหนังสือ 0.5 นะคะ มาดูข้อ 2 นะคะ แบ่งออกเป็นเท่าไหร่คะ กี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ส่วนเท่าๆกันอีกแล้วนะคะ แสดงว่าส่วน 10 จะต้องเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ทีนี้ส่วนที่ระบายสีมีกี่ส่วนเอ่ย 1 2 3 4 ถ้าคุณครูเขียนเป็นอะไรคะ เศษส่วนก็ได้เศษ4ส่วน10 ข้อนี้ใช่ไหมคะ แต่โจทย์อยากเขียนเป็นอะไรคะ ทศนิยมก็คือ 0.4 นะคะ เขียนตัวหนังสือก็คือ 0.4 ใช่ไหมคะ มาดูข้อ 3 นะคะ แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ส่วน เราต้องการส่วนที่ระบายสีนะคะ 1 2 3 4 5 6 แสดงว่าส่วนเศษ6ส่วน10นะคะ เขียนเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่คะ 0.6 นะคะ ตัวหนังสือ 0.6 นะคะ พอเข้าใจไหมคะ เราไปดูต่อข้อ 2 กันเลยนะคะ ข้อ 2 นะคะ โจทย์นะคะ ระบายสีอะไรคะ แสดงทศนิยมใช่ไหมคะเรามาระบายสีกันเลยนะคะ ข้อ 1 นะคะ 0.2 ใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าอะไรคะ โจทย์ใช่ไหมคะ เป็นอะไรคะ ส่วนแบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ แต่ระบายสีแค่กี่ส่วนคะ 2 ส่วนนะคะ 2 ส่วน 2 ส่วน 2 ส่วนนะคะ 2 ส่วน 2 ส่วนนะคะ นี่จะได้รูปนี้ออกมานะคะ แล้วเวลานักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือก็ได้ว่าอะไรคะ 0 จุดอะไรคะ 0.2 นะคะ เขียนสวยๆนะคะ เด็กๆ ทีนี้มาดูข้อ 2 นะคะ 0.9 ใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้นะคะ แบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกัน แล้วให้นักเรียนอะไรคะ ระบาย 9 นะคะ 9 ส่วนนะคะคุณครูขอระบายอย่างรวดเร็วเลยนะคะ รวดเร็ว แต่ถ้านักเรียนมีสีนะคะ ก็ระบายสวยๆ หรือว่าใครไม่มีสีนักเรียนก็ใช้อะไรคะ ดินสอก็ได้ค่ะ แรงเงาให้ชัดเจนนะคะเสมือนว่านักเรียนอะไรคะ ระบายสีใช่ไหมคะระบายสวยๆนะคะ จากนั้นเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าอะไรคะ 0.9 โอเคไหมคะมาดูข้อ 3 ต่อนะคะ เขียนในรูปทศนิยมก็คือเศษส่วนใช่ไหมคะ เศษ 7 ส่วน 10 เขียนเป็นทศนิยมก็คือส่วน 10 ก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่งนั่นเองคะ กี่ตำแหน่งนั่นเอง 1 ตำแหน่งนะคะ ข้อนี้ก็คือจะเขียนได้ว่า 0.7 ซึ่งเป็นทศนิยมที่น้อยกว่า 1 นะคะ ต่อมาเท่าไหร่คะ เศษ 5 ส่วน 10 ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เขียนเป็นทศนิยมได้ 0.5 เห็นไหมคะ 2 ข้อนี้จะเป็นทศนิยมที่น้อยกว่า 1 นะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะ มีอะไรสงสัยนักเรียนลองเข้าไปในคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ ลองเข้าไปชมคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ